ป๊าด ได้หยังกินน้อ อ้วนมาเป็นตาแซ่บแท้ บ่โทรไปเอิ้นเลยน้อ อักอยู่อักกินแท้น้อ
ซอยจุแซ่บๆ แล้วจ่อย สิไปเอิ้นจั่งใด คนกะคายากเฮ็ดแนวกินอยู่ มึงกะฮู้จักความโพด ฮอดยามกินมาโลด อ้วนไปได้เนื้อมาแต่ไส ปกติเห็นกินแต่ปลาแดก มื้อนี้คือทรงได้กินฮอดซอยจุบ่ ธรรมดาเด้นี่ ซื้อเอาตั๊วจ่อย ระดับนี้แล้ว เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีเงินแล้วเนาะ ไปหาแนวมาตัดคาวกันนะจ่อย
อิหยังล่ะแนวตัดคาว บ่มีเงินเด้นี่
ห่วย หาเนื้อมาสู่กินแล้วก็ยังสิให้ออกเงินอีกอยู่เนาะ ขี้ร้ายแท้จ่อย ไปหา เอาเข้าไปขาย หมานเข้าอยู่บ่แม่นติ ฟ้าว
ฟ้าว
ไปเร็วๆ หิวข้าวแล้วนี่ หยังมาเว้านำก้นยุ กินโชว์เลยนี่ ก็มันยุดอกศูนย์คัก แซ่บอีหลีวะ บ่ได้กินโดนแล้ว ขมอำลำดีขนาด
ก็เลยได้เอาเข้ามาขาย พอดีแหละ บ่ได้กินโดนแล้ว คือสิแซ่บคักวะ เว้าแล้วก็สมปาก
เอาเข้ามาขายติ จ่อยคือส่งหมานเข้าแท้วะปีนี้ ได้หลายอยู่ติ ก็พอได้ยุพ่อใหญ่ ว่าสิเอามาขาย พอได้ซื้อแนวไปแก้หนาวจักบาท กินแซ่บๆ กับซอยจุ เข้าราคาบ่ค่อยดีปานใดเด้อปีนี้
มา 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 เอาลงมาได้ยุดอก โลละ 4 บาท
ถ้าโดนบ่อ้วน ได้มาแล้วนี่ แนวแก้บ่แม่นกินเบิดละติ บ่เบิดดอก จ่งไว้ถ่าอยู่ มา มา บัดนี้หิวแล้ว ฟ้าวขึ้นมานั่ง ฮอดท้องวาบวาบเลยวะ สุดยอดอีหลี
ถืกกันปานหยังจ่อย กิน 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 ฟ้าวกินเฮา เต็มที่เลยมื้อนี้
มีตับหวานนำ คือสิแซ่บคักวะจ่อย เอาจ่อย แก้คาวก่อน กูเลยสิกินเบิดก่อนนี่ เบิดแล้ววะอ้วน คือเบิดไวแท้วะ หัวก็กินได้สองอึก เบิดแล้ว เอ้า บัดนี้ ตาลายแล้วกู เมาแล้วคักๆ เห็นบักจ่อยกลายเป็นคน กูก็เริ่มเมาคือกันวะอ้วน เหล้าอีหยังนี่ กินน้อยๆ หนึ่ง คือทรงเมาไวแท้วะ หัวก็กินคือทรงเมาคักกว่ากูแท้จ่อย ไหวบ่เดี๋ยวนี้ สิกลับบ้านจั่งใดล่ะบัดนี้ กูก็แฮงตาลายอยู่ ไป ไปกับบ้าน กูสิไปส่ง บ่ไหวดอกแบบนี้ กินแล้วก็ยากกูคือเก่า เบื่อหน่ายคัก เอาขาขึ้นดีๆ แม่จ่อย กูสิพาซิ่ง จ้างก็ไล่กูบ่ทัน ภาษาหมาสี่ขา แน่จริงมึงแข่งกับกูบ่
ฟ้าวไปไวๆ อ้วน หมามันสิสวบขากู กูแฮงย้านหมายุนี่
บ่ต้องย้านจ่อย ภาษาหมาบ่ทันกูดอก
กูย้าน
เป็นจั่งใด ฮอดบ้านปลอดภัยตลอด บ่ต้องห่วงจ่อย
เซาเมาเลย กูส่วงคักซะ ลุ้นตลอดทางเอาโลด
กูก็เซาเมาแล้วละ ไปหานอนพักผ่อนโลดจ่อย เดี๋ยวมื้อแลงสิมารับไปไต่หนู
กูสิย่างไปหาอยู่เฮือนดอก กูย้าน ขับไวคักซะ
แล้วแต่มึงเด้อ ระวังหมาแม่ใหญ่สีไล่กัดมึงเด้อล่ะ
มีแต่สิเอาไม้ฟาดมันนั่นแหล้ว ไปก่อนเด้อจ่อย จั่งพ้อกัน